ด่วนทั้งฝนทั้งลมแรงจริง 20 จังหวัดหนักคืนนี้ จับตาลุ้นพายุเข้าไทย 13-19 กันยายนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันจันทร์ที่ 9 กันยายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก แนวโน้มของฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเทพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หลายพื้นที่เลยในช่วงนี้ แอดมินรับทราบว่า ในด้านของการเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง ความแห้งแล้งเข้ามาเยือนในหลายพื้นที่เลยนะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ในหลายพื้นที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ในบางพื้นที่ฝนตกจริง แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่ได้ ในบางพื้นที่ โดยส่วนใหญ่แล้ว ในปีนี้ในเดือนกันยายนแล้งกันนะครับ แอดมินเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ แอดมินรับรู้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนะครับ ได้แต่ลุ้นและเอาใจช่วย ในบริเวณที่ยังไม่มีฝน ขอให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาไวๆนะครับ ซึ่งร่องมรสุม ก็สืบเนื่องมาจากการสวิงตัวในช่วงนี้ ก็จะเป็นผลของปัจจัยโดยตรง คือพายุที่ก่อตัวใกล้กับบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก็จะมีการดึงและเหวี่ยงในด้านของลมมรสุมให้แรง ดึงฝนดึงลมดึงเมฆเข้าไปเลี้ยงหย่อมเข้าไปเลี้ยงพายุ ดังนั้นฝนที่ตกจริงบริเวณพื้นที่ประเทศไทย จึงโดนในด้านของแรงลม ดูดเข้าไปเลี้ยงพายุ ฝนจึงลดลงเป็นส่วนมาก ดังนั้นหลายพื้นที่จึงบ่นว่าไม่ได้ฝนกันเลย โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหากเกิดมีพายุก่อตัว บริเวณพื้นที่ใกล้กับประเทศไทยเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า พายุจะดึงความชื้นไปหมด ยกเว้นในด้านของพายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง จึงจะได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ ขอให้ได้รับฝน ได้รับในด้านของน้ำในการทำเกษตรกรรมไวๆ 1-2 วันที่ผ่านมาพายุก็ดึงฝนไป ดังนั้นจึงมีแต่ลม แรงจริงนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลมกระโชกแรง ก็จะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แต่ถ้ามาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับ เราส่วนใหญ่ก็น่าจะคิดไปว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ที่จริงเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พัดนำในด้านของความชื้นเข้ามา แต่ความชื้นยังไม่ได้มาประทะเลยนะครับ ในด้านของลมที่กระโชกแรงก็ดึงในด้านของความชื้นไปเลี้ยงพายุหมด ดังนั้นจึงมีแค่ลมไม่ได้รับฝนในการทำเกษตรกรรมเลย แอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดในด้านของการเข้ามาของฝนในคืนนี้ จะเริ่มจาก 18 นาฬิกา 9 กันยายน 2567 บุรีรัมย์ 4.8 สุรินทร์ 3.6 21 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ บ้านธาตุ 10.6 สกลนคร 7.3 บ้านหนองหอยท่า 8.1 บ้านคำชมพู 9.7 บ้านเด็ดอุดม 7.2 นามน 8.2 กาฬสินธุ์ 8.2 บ้านกระบาก 6 กุชินาราย 5 กันทรารม 9 อุบลราชธานี 7.3 สำโรง 7.5 เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ สร้างคอม 8.3 เวียงจันทร์ 8 พรเจริญ 6.2 อุดรธานี 6.7 บ้านธาตุ 6.6 นาว่า 8.8 ท่าแขก 9.2 สกลนคร 5.2 มุกดาหาร 7.5 ชานุมาน 3.6 หลังจากนั้นในด้านของฝนยังคงมีตกนะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง แต่ก็จะเริ่มตกอีกในวันพรุ่งนี้ 10 กันยายนจะเริ่มจากในช่วงบ่ายนะครับ ต่อไปนุ่นจะพาไปดู 20 จังหวัด ที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ในคืนนี้ เน้นย้ำเฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน และตาก เน้นย้ำเฝ้าระวังฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี จันทบุรี ตราด ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุดรธานี สกลนคร นครพนม บึงกาฬ และหนองคาย ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และอุบลราชธานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดตาก เชียงราย พะเยา นครนายก จันทบุรี ตราด หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลาและนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ และนะครับ เป็นไงกันบ้างในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ในช่วงนี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามาไหม พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนอง พร้อมในการหว่านปุ๋ยต้นข้าวรอบที่ 2 แล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนพื้นที่บ้านของแอดมินที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ พร้อมในการหว่านปุ๋ยต้นข้าวรอบที่ 2 ไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีน้ำในการหว่านปุ๋ย แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูให้ด้านของเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย จะเริ่มจากในช่วงวันที่ 13 กันยายน จะเริ่มจ่อเข้ามานะครับบริเวณพื้นที่ระหว่างมุกดาหารและนครพนม หลังจากนั้น 14 กันยายน จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าระหว่างมุกดาหารและนครพนม ก่อนที่จะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ จังหวัดสกลนคร และลงมาที่บริเวณพื้นที่กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม มาที่สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ก่อนที่จะมาที่บริเวณพื้นที่ปราจีนบุรี นครนายก และจะมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างต่อไป ขอให้ติดตามการอัปเดตด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ที่จะดึงร่องมรสุมลงมาทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ